สวัสดีครับ ppd channel ครับ ตามสัญญานะครับที่ผมจะรีวิวเมาส์รูปทรง Viper ทั้ง สี่ ตัวนี้นะครับ ก็มีทั้ง Razer Viper วี ทรี Pro นะครับ แล้วก็จะมี Attack Shark X สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ Run SA-MH ศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้าย เอ ที เค X-Wall Ultra ครับ ซึ่งทั้ง สี่ ตัวนี้ครับ ผมบอกเลยว่ามันมีรูปทรงที่เหมือนกันอาจจะต่างกันประมาณ หนึ่ง มิลถึง สอง มิล ผมถือว่าเหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่มันจะมีความสามารถที่แตกต่างกัน ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบรูปทรงของเมาส์ Razer Viper นะครับ ผมอยากจะให้ดูคลิปนี้ แล้วเพื่อนๆน่าจะได้คำตอบครับว่าเพื่อนๆควรจะซื้อตัวไหนตามงบประมาณที่เพื่อนๆมีนะครับ โอเคครับ ไปดูคลิปเปรียบเทียบกันครับ โอเคครับ คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์ทั้งสิ้นนะครับ เมาส์ทั้ง สี่ ตัวนี้ผมซื้อด้วยเงินส่วนตัวทั้งหมดเลย อ่า ขอบอกก่อนเริ่มคลิปเลยนะครับ อันนี้อาจจะเป็นข้อสรุปก็ได้ เมาส์ทั้ง สี่ ตัวนี้ครับ ความสามารถมันตามราคานะครับ ยิ่งของแพงแล้วก็จะได้สิ่งที่ดีขึ้น ยิ่งของถูกแล้วก็อาจจะได้สเปคที่มันต่ำลงหน่อย ซึ่งอันนี้ครับมันเป็นสิ่งที่ต้องยอมรับนะครับ คือจ่ายมากก็ได้มาก จ่ายน้อยก็ได้น้อยประมาณนี้ครับ แต่คลิปเนี้ยผมจะมาเล่าว่าทั้ง สี่ ตัวเนี้ยที่ความสามารถต่างกันราคาต่างกัน มันมีข้อดีข้อด้อยยังไงนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจกัน ซึ่งเมาส์หลักในคลิปนี้ครับก็คือตัวนี้นะครับ Razer Viper วี ทรี Pro นะครับ ผมเรียกมันว่าเป็นเมาส์ต้นแบบแล้วกัน เพราะว่ารูปทรงเนี่ยครับผมถือว่ามันเป็นรูปทรงต้นแบบนะครับ เมาส์อีก สาม ตัวนะครับเขามีการเลียนแบบรูปทรงนี้ แต่เอาจริงๆนะเมาส์ตัวนี้ออกมาก่อน Viper วี ทรี Pro อีก แต่ก็นั่นแหละผมก็ให้เกียรติ Viper วี ทรี Pro แล้วกัน เพราะว่าเอ่อเมาส์ตัวนี้เขามีข่าวออกมาก่อนนะครับอ่ะมาดูกันที่รูปทรงก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นรูปทรงจาก AeroShape นะครับ แล้วก็ผมได้เอาเมาส์ทั้ง สี่ ตัวนี้มาเปรียบเทียบกัน เพื่อนๆสังเกตเรื่องของความยาวความกว้างความสูงนะครับ เป็นไงบ้างครับ มันมีสัดส่วนที่ต่างกันคือ หนึ่ง ตัวนะครับ คือ Attack Shark X สิบเอ็ด แต่จริงๆ หนึ่ง มิล ผมถือว่ามันไม่ต่างนะครับ ความกว้างเนี่ย ความกว้างก็พอๆกัน ความสูง สี่สิบ มิลเท่ากันเลย เออ ซึ่งก็น่าแปลกใจดีเหมือนกัน ส่วนน้ำหนักครับ อันนี้ขอมาชั่งเครื่องชั่งผมแล้วกันนะ เอาจากตัวแรกเนาะ Viper วี ทรี Pro เอ่อ จากเครื่องชั่งของผมอยู่ที่ ห้าสิบสี่ กรัม โอเค ตรงกับ AeroShape นะครับ เอ็กซ์ วัน Ultra ครับ เอ็กซ์ วัน Ultra เอ้ย รู้สึกเบา อันนี้อยู่ที่ ห้าสิบห้า กรัมนะครับ หนักกว่าเมื่อกี้ หนึ่ง กรัม ต่อไปครับ Run SA-MH ศูนย์หนึ่ง นะครับ อยู่ที่ หกสิบห้า กรัม โอเค ตรงนะครับ แล้วก็ Attack Shark X สิบเอ็ด อยู่ที่ หกสิบสาม กรัม เออ โอเค ตรงนะครับ ข้อมูลจาก AeroShape ก็ประมาณนี้ ถือว่าตรงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเปรียบเทียบเรื่องน้ำหนักนะครับ Viper วี ทรี Pro กับ เอ็กซ์ วัน Ultra ครับ จะเป็นเมาส์ที่เบาที่สุดนะครับ ส่วนเรื่องรูปทรงนะครับ ก็อย่างที่บอกมันแทบจะโคลน ผมเรียกว่าโคลนเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันก็อาจจะมีบางอย่างที่แตกต่างกัน เอาสัก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ แต่โดยรวมรูปทรงคล้ายๆกันเลยนะครับ ทั้ง สี่ ตัวนี้นะครับ เป็นเมาส์ที่ออกแนวแบบ จะพูดว่าไงดี คือเมื่อก่อนนะครับ Viper วี ทู Pro เนี่ยเขาจะเป็นเมาส์ทรงแบนๆ ยาวๆนะครับ แต่ตอนนี้ครับ Viper วี ทรี เขามีการปรับเปลี่ยนรูปทรง ตัวเมาส์จะมีความสูงมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีความนูนโด่งมากขึ้น รูปทรงมันจะคล้ายๆกับ G Pro X superlight มากขึ้นนะครับ ประมาณนั้น ซึ่งเอาจริงๆตอนแรกก็ไม่ชอบเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมผมชอบรูปทรงของ Viper วี ทู Pro มากกว่า ณ เวลานี้ผมก็ยังคิดอย่างนั้นนะครับ ผมชอบรูปทรงของ Viper วี ทู Pro มากกว่า พอเป็นรูปทรงเนี่ยมันก็แอบขัดใจผมนิดนึง แต่เราก็ต้องยอมรับมันนะครับ ในเมื่อทาง Razer เขาไม่ผลิตแล้ว เขามีการเปลี่ยนรูปทรงแล้ว เราก็ต้องตามนั้นนะครับ เราก็ต้องปรับตัวเข้ากับมันให้ได้ ขอพูดถึงเรื่องพื้นผิวต่อแล้วกันนะครับ ผมรู้สึกว่า Viper วี ทรี Pro กับ เอ็กซ์ สิบเอ็ด เนี่ยจะมีการเคลือบที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างมีความหนึบๆนะครับ เมาส์ทั้ง สี่ ตัวนี้เป็นผิวเรียบหมดเลยนะ แต่มันจะมีความหนึบมีความลื่นแตกต่างกันนะครับ สองตัวนี้ผมรู้สึกว่าจะเป็นพื้นผิวที่ค่อนข้างฝืดๆหน่อยนะครับ ส่วน สอง ตัวนี้ เอ่อผมรู้สึกว่า เอ็กซ์ สิบเอ็ด มีความลื่นนะครับ ตัวนี้ยังพอมีความฝืด แต่มีความฝืดสู้ไม่เท่า สอง ตัวนี้ครับ แน่นอนครับด้วยราคาที่ต่างกันนะครับทำให้เทคโนโลยีข้างในตัวเมาส์แตกต่างกันนะครับ เมาส์สองตัวนี้ครับ Viper วี ทรี Pro กับ เอ็กซ์ สิบเอ็ด นะครับเขาใช้เซ็นเซอร์เป็น สามเก้าห้าศูนย์ นะครับ เพียงแต่ตัวนี้เขาจะเป็น สามเก้าห้าศูนย์ Ultra ทำให้ ดี พี ไอ สูงสุดจะอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน นะครับ แต่ผมคิดว่ามันก็เปล่าประโยชน์นะครับ ดี พี ไอ สูงแค่ไหนผมก็เล่นแค่ แปดร้อย นะครับ ส่วนตัวนี้ครับชื่อว่า Focus Pro สามสิบห้า เค นะครับ เป็น Optical จริงๆมันก็คือ สามเก้าห้าศูนย์ นั่นแหละ แล้วก็มีการเอาไปจูนนิดหน่อย แล้วก็ตั้งชื่อเป็นสวิตช์ของตัวเองนะครับ โดยรวมครับ สอง ตัวนี้จะเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่มากที่สุดนะครับ ต่อมาครับคือตัวนี้นะครับ Run เอส เอ เอ็ม เอช ศูนย์หนึ่ง เขาใช้เป็น สามสามเก้าห้า นะครับ ซึ่งก็เป็นเซนเซอร์ในอดีตนะครับ ได้รับความนิยมมากเซนเซอร์ตัวนี้ สามสามเก้าห้า ดี พี ไอ สูงสุดอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะครับ แล้วก็เซนเซอร์ตัวล่างสุดก็คือตัวนี้ครับ Attack Shark X สิบเอ็ด นะครับ เขาใช้เป็น PixArt สามสามหนึ่งหนึ่ง นะครับ ดี พี ไอ สูงสุดอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน ครับ แต่จริงๆนะครับ ทั้ง สี่ ตัวนี้ทำงานได้โอเคทั้ง สี่ ตัวนะครับ ไม่ได้มีตัวไหนที่มีเซ็นเซอร์หลอนเลย ถึงแม้ตัวนี้ครับใช้เซ็นเซอร์ตัวล่างสุด แต่ผมก็ไม่ได้รู้สึกถึงอาการหลอนใดๆทั้งสิ้นนะครับ สามารถใช้เล่นได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันจะมีบางครั้งนะครับที่ตัวเซ็นเซอร์มันอาจจะ track ตามไม่ทันนะครับ เพราะว่าด้วยค่าสเปคอะไรต่างๆ ที่มันอาจจะสู้พวกเมาส์ตัวท็อปไม่ได้นะครับจริงๆ เรื่องของตำแหน่งเซ็นเซอร์ก็มีข้อสังเกตเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นภาพที่ผมทำครับ สังเกตว่าทั้ง สี่ ตัวนี้ครับมีตำแหน่งเซ็นเซอร์ที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับ ตอนแรกนะครับผมคิดว่าเจ้า เอ็กซ์ สิบเอ็ด เนี่ยด้วยความที่เขามีตัวแท่นชาร์จด้านล่างตรงเนี้ยผมคิดว่าตำแหน่งเซ็นเซอร์เขาจะค่อนไปด้านบนมากนะครับ แต่ถ้าเกิดดูกันจริงๆนะครับ เอ็กซ์ สิบเอ็ด เนี่ยจะมีตำแหน่งเซ็นเซอร์ที่ใกล้เคียงกับ Viper วี ทรี Pro เหมือนกัน ก็ถือว่าค่อนข้างกลางเหมือนกันนะ แต่กลับกันครับเจ้า เอส เอ เอ็ม เอช ศูนย์หนึ่ง นะครับมีตำแหน่งเซ็นเซอร์ที่ค่อนไปด้านบนเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็สำหรับคนที่ซีเรียสนะครับเรื่องของตำแหน่งเซ็นเซอร์ แต่ส่วนตัวผมทั้ง สี่ ตัวผมไม่ได้รู้สึกว่าพอเวลามันมีตำแหน่งเซ็นเซอร์ที่แตกต่างกัน มันจะส่งผลอะไรมากเท่าไหร่นะครับ ก็เราสามารถปรับตัวได้อยู่แล้วล่ะ Polling rate สูงสุดนะครับ เมาส์สามตัวนี้ครับ ตามข้อมูลนะเขาบอกว่า polling rate สามารถใช้ได้ที่ แปดพัน นะครับ อันนี้สูงสุดที่ แปดพัน ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ สูงสุดที่ แปดพัน นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เอส เอ เอ็ม เอช ศูนย์หนึ่ง ตามข้อมูลเขาบอกว่า แปดพัน แต่ผมยังไม่ชัวร์ข้อมูลตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ครับ polling rate สูงสุดที่ หนึ่งพัน นะครับ การเชื่อมต่อนะครับ เมาส์สามตัวนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ยกเว้น Viper V ทรี Pro นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีสวิตช์โยกอยู่ด้านใต้ของตัวเมาส์นะครับ แต่ละตัวก็จะมีสวิตช์ที่แตกต่างกันนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ เรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ผมขอพูดเป็นข้อมูลคร่าวๆแล้วกัน เพราะว่าแต่ละตัวมันกินแบตไม่เท่ากันนะครับ ใช้ polling rate ต่างกันก็กินแบตไม่เท่ากัน เริ่มจากตัวนี้แล้วกัน ถ้าเกิดใช้ที่ หนึ่งพัน นะครับ จะใช้ได้อยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า ชั่วโมงนะครับ เป็นแบต สามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ก้อนก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ เอส เอ เอ็ม เอช ศูนย์หนึ่ง นะครับ ใช้ที่ หกร้อย มิลลิแอมป์นะครับ สามารถใช้ได้ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ชั่วโมงนะครับ เอ็กซ์ วัน Ultra ตัวนี้นะครับ รู้สึกจะใช้ที่ สองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ สามารถใช้ได้ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น เอ็กซ์ วัน Pro นะครับ อันนั้นก็จะเป็นแบตก้อนใหญ่ ก็จะทำให้ใช้ได้นานขึ้น อาจจะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง ซึ่งอันนี้มันแล้วแต่รุ่นที่เพื่อนๆซื้อนะครับ แต่รุ่น Ultra เนี่ยแบตจะเป็นก้อนเล็กนะครับ มันก็จะทำให้ตัวเมาส์เบาส่วน Viper V ทรี Pro นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าใช้แบตกี่มิลลิแอมป์นะครับ แต่ตามข้อมูลใช้ได้ที่ประมาณ เก้าสิบห้า ชั่วโมงใน polling rate หนึ่งพัน ครับ อีกหนึ่งส่วนสำคัญนะครับ ที่จะทำให้การเล่นของเพื่อนๆสนุกมากขึ้น ผมคิดว่าเป็นเรื่องของสวิตช์ครับ เรื่องของสวิตช์เนี่ยผมให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆเหมือนกันนะ นอกจากเรื่องรูปทรง ขอแนะนำตั้งแต่ตัวที่ผมชอบน้อยที่สุดไปตัวที่ผมชอบมากที่สุดแล้วกันนะครับ ตัวนี้สวิตช์เป็น Huano Switch นะครับ Huano White Spot นะครับ รองรับการคลิกที่ ยี่สิบ ล้านครั้งนะครับ ตัวนี้มันก็คือสวิตช์ธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่งนะครับ แต่ถามว่ามัน feeling การกดเป็นยังไง ผมรู้สึกว่ามันธรรมดามาก ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นนะครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแย่อะไรนะครับ สามารถใช้เล่นได้ปกตินะครับ ฟังเสียงนิดนึง ตัวสวิตช์มีความแข็งนะครับ แล้วก็การดีดเด้งคืนผมรู้สึกว่าต่ำนะ ก็คือกดไปมันไม่ค่อยเด้งเท่าไหร่ จริงๆก็ตามสภาพเนาะต่อมาครับ รัน เอส เอ เอ็ม เอช ศูนย์หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ใช้เป็น Huano Blue Shell Pink Dot รองรับการคลิกที่ แปดสิบ ล้านครั้งนะครับ Huano Blue Shell Pink Dot เป็นหนึ่งในสวิตช์ที่ผมชอบมาก แต่พอมาเปรียบเทียบกับพวกเนี้ย เออ ผมกลับชอบเป็นอันดับสามนะครับ ฟังเสียงนิดนึง คือ Huano Blue Shell Pink Dot ที่ผมรู้จักอ่ะ มันจะแอบมีความนิ่มๆอยู่ แต่ตัวนี้ไม่ได้รู้สึกนิ่มอะไรเท่าไหร่ แล้วก็มีการดิดเด้งสูงดีนะครับตามมาตรฐานของ Huano นะครับ ไม่ได้น่าเกลียดสำหรับสวิตช์ตัวนี้ ตัวต่อมาครับ เอ็กซ์ วัน Ultra นะครับ อันนี้ใช้เป็น Omron Optical นะครับ รองรับการคลิกที่ เจ็ดสิบ ล้านครั้ง เป็นสวิตช์ที่ใช้แรงในการกดน้อยนะครับ แล้วก็ไม่นิ่มนะครับ เป็นสวิตช์แข็งๆหน่อย แล้วก็มีการเด้งคืนที่สูงมากๆ อันนี้สู้นิ้วมากๆ เอาฟังเสียง เสียงเนี่ยมีความคมมากนะครับ Omron ตัวนี้ดีมากบอกเลย เพียงแต่ว่าอันดับหนึ่งผมชอบที่สุดนะครับ คือ Viper V ทรี Pro ครับ เขาใช้เป็น Razer Optical Gen ทรี นะครับ รองรับการคลิกที่ เก้าสิบ ล้านครั้ง มันจะเป็น Optical ที่มีความนุ่มๆอยู่นะครับ มีแรงดีดกลับค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ใช้แรงในการกดไม่เยอะ ฟังเสียงนิดนึง สังเกตนะครับ ลักษณะเสียงมันจะแตกต่างกันทั้ง สี่ ตัวเลย เอาผมขอเปรียบเทียบ Optical สอง ตัวนี้ดีกว่า ประมาณนี้ครับ จริงๆ เรื่องของสีก็สำคัญนะครับ Viper เนี่ยจะมีสีขาวกับสีดำนะครับ เอ็กซ์ วัน Ultra นะครับ มีขาวกับดำนะครับ เอ็กซ์ สิบเอ็ด มีขาวดำแล้วก็สีแดงตัวนี้นะครับ แล้วก็รันครับ มีขาวดำชมพูแล้วก็ฟ้าครับ อีกหนึ่งสิ่งที่ผมคิดว่าสำคัญเหมือนกันนะครับ ก็คือเรื่องของฟังก์ชันต่างๆ แล้วก็ของแถมในกล่อง ผมขอรวบรวมเป็นเรื่องเดียวแล้วกัน เริ่มจาก เอ็กซ์ สิบเอ็ด ก่อนแล้วกัน เอ็กซ์ สิบเอ็ด ครับ เขาจะเป็นเมาส์ที่ราคาถูกนะครับ แล้วก็มีแท่นชาร์จไร้สายแถมมาด้วยนะครับ ซึ่งแท่นชาร์จตัวนี้ครับ เขาก็จะทำหน้าที่เป็นตัวต่อขยายสัญญาณภายในตัวเลยนะครับ ก็ให้เราเอา receiver เนี่ยมาเสียบกับแท่นชาร์จตัวนี้นะครับ แท่นชาร์จตัวนี้เขาจะมีไฟอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างเท่นะครับ เป็นเมาส์ที่ราคาถูกแล้วก็แถมแท่นชาร์จไร้สายที่เท่มากเลย ต่อไป เอส เอ เอ็ม เอช ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็ดูจะเป็นเมาส์ธรรมดาธรรมดานะครับ แต่ก็ของแถมตามมาตรฐานนะครับ มีพวก feet เมาส์ พวก grip tape ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์เดียวนะครับ ที่ตรงหัวต่อเคเบิลอ่ะเขาจะมีการเชิดขึ้นตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหม ซึ่งมันเป็นรายละเอียดเล็กๆนะครับ ที่ผมชอบมากเลย แค่นี้ผมก็ชอบแล้ว เอ็กซ์ วัน Ultra นะครับ ด้วยความที่ผม pre-order ผ่านหน้าเว็บนะครับ ก็จะได้ตัวรับสัญญาณ Polling Rate แปดพัน มาด้วยนะครับ แล้วก็เมาส์ตัวนี้ครับ ด้วยความที่เขาใช้เป็นเซ็นเซอร์ตัวใหม่นะครับ สามเก้าห้าศูนย์ Ultra เขาก็มีการปรับจูนที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถปรับค่า Lift Distance ที่ละเอียดมากนะครับ ได้ถึง สิบเอ็ด step ซึ่งเซ็นเซอร์ตัวนี้ครับ สามารถตั้งค่าได้ละเอียดมากๆ แต่ถามว่าผมได้ใช้ไหมนะครับ ผมก็รู้สึกเฉยๆกับฟังก์ชันนี้นะ เพราะว่าส่วนตัวผมก็ใช้แค่หนึ่งนะครับ ผมไม่จำเป็นต้องไปปรับอะไรละเอียดขนาดนั้นนะครับ แล้วก็เมาส์ตัวนี้สามารถตั้งค่าผ่านเว็บได้นะครับ ซึ่งเป็นตัวเดียวที่ทำได้นะ ต่อไปครับ Viper วี ทรี Pro นะครับ เป็นสุดยอดเมาส์ที่ใช้เทคโนโลยีล่าสุดในยุคนี้นะครับ เขาใช้เซ็นเซอร์เป็น Focus Pro สามสิบห้า เค Optical Sensor Gen ทู นะครับ ทำให้สามารถใช้ฟังก์ชันใหม่ๆที่ Razer เขาอัปเดตได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Dynamic Sensitivity นะครับ แล้วก็ตัว Rotation ทู นะครับ แล้วก็สามารถปรับค่าต่างๆได้ เช่นพวก Motion Sync ก็สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็ Lift Distance ที่มีความละเอียดมากขึ้นนะครับ โดยรวมครับ เมาส์ตัวนี้จะเป็นเมาส์ที่มีเทคโนโลยีใหม่ที่สุดครับ ต่อไปครับคือเรื่องของราคาครับ อันนี้ผมข้อมูลอัปเดตประมาณวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะครับ เอ็กซ์ สิบเอ็ด ครับ ราคาอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบเอ็ด บาทนะครับ ไม่มีศูนย์ไทยนะครับ เป็นเมาส์จากจีนนะครับ ก็พูดง่ายๆนะ เราก็จะตัดเรื่องของประกันไปเลยนะครับ การที่เราจะส่งเคลมจะอะไรค่อนข้างยุ่งยากนะครับ ผมถือว่าประกันหมดไปเลยนะครับ เราจะไม่พูดถึงประกันสำหรับเมาส์ที่ส่งมาจากจีน ต่อมาครับ เอส เอ เอ็ม เอช ศูนย์หนึ่ง นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยแปด บาทนะครับ เป็นเมาส์ที่ส่งมาจากจีนเช่นกันครับ เราจะไม่พูดถึงเรื่องประกัน ต่อไปครับ เอ็กซ์ วัน Ultra นะครับ ราคาที่เช็คล่าสุดคือ สองพันสี่ร้อยหกสิบ บาท เป็นเมาส์ที่ส่งจากจีนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวที่แพงที่สุดครับ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาทครับ Viper V ทรี Pro ประกันศูนย์ไทยจาก Synnex ครับ เมาส์ตัวนี้เป็นตัวเดียวที่มีประกันนะครับ ประมาณนี้ สังเกตว่าราคามันจะต่างกันนะครับ ซึ่งเรื่องประกันเนี่ย อันนี้ผมอยากจะให้เพื่อนๆคิดเหมือนกัน สมมุติว่าถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ไปแล้วเมาส์มันเสียเนี่ย เราไม่สามารถเปลี่ยนได้นะ แล้วก็การเปลี่ยนนี่ผมคิดว่าตัดไปได้เลย ก็คือเสียก็คือปล่อยเสียไปเลย ซื้อมา สองพัน กว่าบาทเนี่ย แล้วเสียแล้วทำอะไรไม่ได้มันก็เออน่าคิดเหมือนกันนะครับ แต่ด้วยความที่เมาส์ตัวนี้มีประกันมันก็อาจจะมีราคาที่สูงขึ้นมาหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาจะต้องเออเอาไปคิดเรื่องของประกันด้วยนะครับ ก็อันนี้เป็นข้อแตกต่างครับ เพื่อนๆลองพิจารณาดูแล้วกัน สรุปครับอย่างที่บอกมันแล้วแต่งบของเพื่อนๆครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีงบที่สูง มีงบที่ถึง ผมก็แนะนำสองตัวนี้นะ สองตัวเนี้ยผมรู้สึกว่าถ้าเกิดจะเอาไปเล่นจริงจังอ่ะ สองตัวเนี้ยถือว่าโอเคเลยแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีงบไม่สูงนะครับ สองตัวนี้ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ เป็นเมาส์ที่ทำหน้าที่ของมันได้ดีนะครับ ตามราคานะครับ ตัวนี้อาจจะมีราคาที่ต่ำที่สุดนะครับ แต่มันก็อาจจะมีความสามารถที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถามว่าสามารถใช้เล่นได้ไหมนะครับ ไม่มีปัญหาในการเล่นแน่นอน เมาส์ตัวนี้ผมรีวิวเต็มแล้วนะ ยังไงเพื่อนๆไปดูรีวิวแล้วกัน ส่วนตัวนี้ครับก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมรู้สึกประทับใจนะ เพราะว่าเอาจริงๆผมได้เมาส์ตัวนี้มาก่อน Viper วี ทรี Pro อีก ผมก็คือได้ลองรูปทรงของ Viper วี ทรี Pro มาจากเมาส์ตัวนี้นะครับ รู้สึกค่อนข้างชอบนะครับ แล้วก็ตัวเมาส์ทำหน้าที่ของมันได้ดีเยี่ยมนะครับ ไม่ได้มีข้อเสียอะไรเลยในการใช้งานจริงๆ ส่วนสองตัวนี้ก็ไม่ต้องสืบนะครับ ใช้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดในยุคนี้นะครับ เพียงแต่ว่าก็อาจจะมี detail ต่างกันเล็กน้อยนะครับ เรื่องของเซ็นเซอร์ เรื่องของสวิตช์ที่ให้ความรู้สึก feeling ที่แตกต่างกัน แต่โดยรวมสองตัวนี้ถือว่าเป็นสุดยอดเมาส์ในยุคนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ชอบรูปทรง Viper ผมก็อยากจะให้มีสองตัวนี้ไว้ในครอบครองนะครับ ยังไงลองเลือกดูแล้วกัน เอาจริงๆนะครับ ราคามันก็ค่อนข้างต่างกันนะครับ สองพัน กว่ากับ ห้าพัน กว่านะครับ เอ่อ ตัวหนึ่งมีประกัน ตัวหนึ่งไม่มีประกันนะครับ แล้วก็ใช้สวิตช์ที่แตกต่างกันนะครับ ส่วนเรื่องน้ำหนักพอๆกันเลย เรื่องน้ำหนักเราไม่พูดถึง เรื่องรูปทรงเราไม่พูดถึง แตกต่างกันเรื่องของสวิตช์ เรื่องของ feeling การจับอีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เรื่องของราคา ยังไงเพื่อนๆลองตัดสินใจดูแล้วกัน ทุกอย่างมันอยู่ที่เงินที่เพื่อนๆมีครับ อย่างที่บอกนะครับ เมาส์ทุกตัวมีความสามารถที่ดีเหมือนกันหมดนะครับ อาจจะแตกต่างกันในเรื่องของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่เอาจริงๆมันก็ตามงบประมาณเพื่อนๆนะครับ มีเยอะก็ซื้อตัวดีนะครับ มีน้อยก็ซื้อตัวถูกนะครับ แต่ทุกตัวสามารถเล่นเกมได้เหมือนกันหมดนะครับ อันนี้ยืนยัน ไม่ว่าจะเป็นตัวที่ราคาไม่ถึงพันไปจนถึง ห้าพัน กว่าบาท สามารถยิงหัวแตกได้เหมือนกันหมด เพียงแต่เพื่อนๆจะต้องหารูปทรงที่เพื่อนๆใช้แล้วรู้สึกเข้ามือนะครับ คือถ้าเกิดใครที่เป็นคนชอบรูปทรงประมาณนี้ ไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้ตัวไหนราคาเท่าไหน มันก็สามารถเล่นดีได้เหมือนกันหมด เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจ่ายเยอะ เพื่อนๆก็จะได้ ได้ feeling ที่ดีขึ้น ได้ความสนุกในการกดในการเล่นที่ดีมากขึ้นนะครับ อันนี้มันเป็นความจริงที่เราต้องยอมรับนะครับ ของดีเราก็จะได้คุณภาพที่ดีนะครับ ของถูกเราก็จะได้คุณภาพที่สู้ของดีไม่ได้ประมาณนั้นนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจเลือกเมาส์ที่ใช่สำหรับเพื่อนๆถูกนะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากจะให้รีวิวเปรียบเทียบตัวไหนพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็เจอกันกับคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ